สวัสดีค่ะ ในบทนี้เรามาเรียนเรื่อง การเริ่มต้น เรียนรู้กับโปรแกรม Photoshop กันนะคะ เนื้อหาในการเรียนของตัวนี้ก็จะเป็นการทำความรู้จัก ในตัวโปรแกรมความสามารถโดยรวม ความต้องการของระบบการติดตั้ง โปรแกรมนะคะและการเข้าสู่โปรแกรมแล้วก็มารู้จักว่าส่วนประกอบของโปรแกรม Photoshop เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเขาก่อนนะคะ ทำความรู้จักกับ Photoshop ก่อน นะคะ Photoshop หรือ ชื่อเต็มๆของเขาว่า Adobe Photoshop เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพ และตกแต่งภาพกราฟิกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีเครื่องมือที่พรั่งพร้อมในการทำงานทำให้นักกราฟิกส่วนใหญ่ต่างก็ชอบที่จะใช้ Photoshop ในการตกแต่งภาพกราฟิกกันนะคะ ซึ่งหน้าตาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ Photoshop ความสามารถโดยรวมของ โปรแกรม Photoshop นั้นเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้หลายๆลักษณะนะคะเรามาดูนี่ยกตัวอย่าง เช่นการตกแต่งภาพคือการรีทัชภาพนั่นเองนะคะก็คือเราสามารถปรับสีผิวได้นะคะปรับโครงหน้าได้นะคะก็ยังคงภาพเดิมอยู่แต่จะดูสวยกว่านะคะคือไม่ต้องศัลยกรรมกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปเป็นงานสิ่งพิมพ์งานสิ่งพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกแบบป้ายไวนิลนะคะรณรงค์บ้างนะคะออกเกี่ยวกับ ประกาศงานต่างๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะงานสิ่งพิมพ์เป็นพิมพ์การ์ดแต่งงาน การ์ดปีใหม่ ปฏิทินอะไรพวกนี้ก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็งานต่อไปก็คืองานเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตตรงนี้สังเกตว่าก็จะมีการออกแบบข้อความนะคะ ตัดภาพมาใส่สีแสงต่างๆมากมายนะคะออกแบบบนเว็บไซต์นะคะต่อไปเป็นงานออกแบบทางด้านกราฟิกก็คือการใช้เส้นนะคะในการลากการเทสีเพื่อให้เกิดภาพเสมือนจริงไหมคะ คล้ายๆแบบนี้ ก็สวยงาม ทีนี้เรามาดูที่ความต้องการของระบบ Photoshop ว่า ระบบเครื่องเท่าไหร่ถึงจะรองรับ โปรแกรมตัวนี้ได้นะคะเรามาดูอันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะคะคอมพิวเตอร์ที่ มี CPU รุ่น Pentium 3 หรือ Pentium 4 หรือเครื่องที่เร็วกว่านั้นก็ย่อมได้นะคะ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็นWindows 2000 ที่ติดตั้ง Service Pack 4 หรือ Windows XP ที่ติดตั้ง Service Pack 1 หรือ 2 ก็ได้นะคะ หน่วยความจำแรมอย่างน้อยก็ 384 นะคะ MB หรือ 512 MB ส่วนฮาร์ดดิสก์เนื้อที่ก็ควรจะมีว่างๆเอาไว้สัก1จิกนะคะ GB นะคะ การ์ดจอที่แสดงสีได้ระดับ 16 บิตขึ้นไปหรือใช้การ์ดวิดีโอเลยก็ย่อมได้นะคะ ยิ่งดีเลยนะคะ จอภาพที่แสดงผลด้วยความละเอียดอย่างน้อย 1024 คูณ 768 พิกเซล หรือมากกว่านั้น ฉะนั้น 800 คูณ 600 เนี่ยไม่สามารถนะคะ มันจะไม่เห็นความละเอียดของภาพ นะคะ ไดรฟ์ CD-ROM ที่มีเพราะไฟล์ภาพบางอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะโอน ได้เลยนะคะ มันก็ต้องใช้แผ่น floppy disk อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องมีนะคะ การติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop ไม่ยากเท่าไหร่ เรามาดูนะคะ เป็นลำดับขั้น ขั้นที่ 1 คลิกเลือกภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วคลิกปุ่มโอเค นะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Accept เพื่อตกลงเลือกใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ เมนูก็ภาษาอังกฤษทั้งสิ้นนะคะ ข้อ 3 คลิกปุ่ม Install โปรแกรม Photoshop เพื่อที่จะลงโปรแกรมนะคะ 4. แสดงหน้าต่างเข้าสู่การติดตั้งโปรแกรม 5. คลิกเมาส์ ที่ปุ่ม Next เพื่อติดตั้งโปรแกรม 6. คลิกปุ่ม Accept เพื่อยอมรับข้อตกลงในการใช้งานของโปรแกรมนะคะ เขากำหนดมาให้เราก็ยอมรับเขาซะนะคะ ข้อ 7 คือการกรอกรายละเอียดของผู้ใช้แล้วคลิกปุ่ม Next รายละเอียดของผู้ใช้ก็คือ ผู้ใช้ชื่ออะไรนะคะ รหัสของตัวเองคืออะไรนะคะ อีเมลของตัวเองคืออะไร จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วคลิกปุ่ม next ไป จากนั้นก็คลิกปุ่ม next อีกทีเพื่อดำเนินการติดตั้งโปรแกรมนะคะ ข้อ 9 เขาก็จะแสดงชนิดไฟล์ที่ใช้งาน ให้เราคลิกปุ่ม next ต่อไปว่าเขาใช้งานอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คลิกปุ่ม next ไป จากนั้นเราก็คลิกปุ่ม install เพื่อติดตั้งโปรแกรม สำหรับPhotoshop นะคะ โปรแกรมจะทำการติดตั้งให้เรารอจนกว่ามันจะจบกระบวนความ แล้วเราค่อยคลิกปุ่ม finish เพื่อสิ้นสุดการติดตั้งโปรแกรมนะคะ เท่านี้เองเราก็สามารถติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop ได้แล้ว นะคะการเข้าสู่โปรแกรม Photoshop นั้นไม่ใช่เรื่องยากค่ะ มันมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start แล้วเลือก All Program แล้วก็เลือกไปที่ Adobe Photoshop นะคะขั้นที่ 2 ก็คือเมื่อเข้าโปรแกรมแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าต่างให้เราเลือกหัวข้อการใช้งาน เทคนิคและความสามารถใหม่ๆของ Photoshop ถ้าไม่ต้องการก็ให้คลิกปุ่ม Close ไปซะ หากไม่ต้องการให้เขาแสดงขึ้นมาเตือนให้เราเห็นอีกเนี่ย เราก็ใช้เมาส์คลิกเครื่องหมายถูกออกจากช่อง Show this Dialog at <coughs> Startup นะคะ เอาเครื่องหมายถูกออกซะ เขาก็จะไม่แสดงให้เราเห็นอีกนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะปรากฏหน้าจอแรกของหน้าตาของโปรแกรมขึ้นมาเลย เป็นแบบไหนเรามาดูค่ะ นี่หน้า จอแรกของโปรแกรม Photoshop มีลักษณะแบบนี้ หน้าตามันประมาณนี้นะคะ สวยงามอยู่นะคะ เรามาดูใน Photoshop เขาก็มีแถบเครื่องมือนะคะ แถบเครื่องมือหรือ menu bar นั้นน่ะ เมื่อเราคลิกเมาส์ที่แถบคำสั่งก็จะปรากฏเมนูย่อยตรงนี้ คืออะไร คือตรงนี้ค่ะ เมนูหลักนะคะ อันนี้เขาเรียก menu bar คือเมนูหลัก แล้วก็พอคลิกปุ๊บมันก็จะเกิดเมนูย่อยขึ้นมาตรงนี้นะคะ คลิกเมาส์เลือกแถบคำสั่งย่อยที่ต้องการก็จะปรากฏคำสั่งภายใต้คำสั่งย่อยนั้นนะคะ ลักษณะนี้ ทีนี้ในคำสั่งย่อยมันก็จะมีหัวข้อต่างๆมากมายนะคะคำสั่งใน menu bar มีอะไรกันบ้าง เราก็มาดูนะคะเมนูไฟล์ เป็นการรวมคำสั่งที่ใช้ในการจัดการกับไฟล์รูปภาพ เช่น การสร้างไฟล์ใหม่ การเปิดปิดภาพ เกิดปิดไฟล์ เก่า เปิดปิดไฟล์ใหม่ บันทึกไฟล์ การนำเข้าไฟล์ การส่งออกและอีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับไฟล์ ส่วนใหญ่แล้วเมนูไฟล์เขาจะจัดการนะคะ ต่อไป เมนู Edit นะคะ เมนู Edit เนี่ยจะเป็นเมนูที่รวมคำสั่งที่ใช้ในการแก้ไข ปรับแก้นะคะ ปรับแต่งการทำงานของโปรแกรมเบื้องต้น เช่น การ Copy นะคะ การวาง การยกเลิกคำสั่ง การแก้ไขเครื่องมือและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ต่อไปเราข้ามไปดูที่เมนู Image เมนู Image เนี่ยเป็นการรวมคำสั่งที่ใช้ในการปรับแต่งภาพ เช่น ปรับสี ปรับแสง ปรับขนาดของภาพ Image Size ปรับขนาดของเอกสาร Convert หรือว่าจะเป็นโหมดสีภาพ การหมุนภาพ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่จัดการเกี่ยวกับภาพนะคะ ต่อไปเรามาดูที่เมนู Layer เมนู Layer เนี่ยเราอาจจะต้องใช้บ่อยนะคะ เป็นการรวมคำสั่งที่ใช้ในการจัดการกับ layer ทั้งการสร้าง layer การแปลง layer การจัดการกับ layer ในด้านต่างๆ มากมายนะคะ รวม layer ทุกสิ่งนะคะ ต่อไป เป็นเมนู select เมนู select เนี่ยจะเป็นการรวมคำสั่งเกี่ยวกับการเลือกวัตถุหรือพื้นที่บนรูปภาพนะคะ selection นั่นเอง เพื่อนำไปใช้ร่วมกับคำสั่งอื่นๆ เช่น การเลือกเพื่อเปลี่ยนสี การลบ การใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ กับรูปภาพนะคะ ต่อไป filter filter เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์นะคะ เป็นการรวมคำสั่งที่ใช้ปรับแต่งและสร้างเอฟเฟกต์พิเศษให้กับรูปภาพนะคะ การทำให้รูปหยาบ ทำให้รูปเบลอ ก็จะมาที่เมนูนี้นะคะ 3D เป็นการรวมคำสั่งที่ใช้กับภาพแบบ 3 มิติ มีเฉพาะในเวอร์ชัน Photoshop CS5 Extended นะคะ เท่านั้น ต่อไปเมนู View เมนู View เนี่ยใช้ปรับแต่ง การสร้างการแสดงผลส่วนประกอบต่างๆ ในหน้าจอของโปรแกรม เช่น อยากให้แสดงไม้บรรทัด อยากให้แสดงเส้นกิจ อยากให้ เกิดการย่อขยายมุมมองของภาพเป็นต้นประมาณนี้นะคะ <coughs> Analysis ตัวนี้นะ เป็นเครื่องมือวัด คำและวิเคราะห์การทำงานมีเฉพาะในเวอร์ชัน Photoshop CS5 Extended นะคะ ต่อไป อันนี้ Windows อันนี้มีทุกเวอร์ชันนะคะ เป็นเมนูที่ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการแสดงผลของหน้าจอ ต่างๆนะคะ การซ่อนแสดงเครื่องมือ และ palette ต่างๆนะคะ เครื่องมืออะไรหายก็มาที่ Windows เนี่ยค่ะ มันก็จะสามารถซ่อนหรือสามารถแสดงได้นะคะ ทั้งสิ้นนะคะ อันไหนหายก็มาหาที่เขาเนี่ยแหละค่ะ เมนู Help เมนู Help มีความสามารถในการเรียกดูคำอธิบายในการทำงานต่างๆของเครื่องมือหรือคำสั่งในโปรแกรมที่เราไม่แน่ใจไม่รู้นะคะ เราก็มาดูที่นี่ แต่อย่างหนึ่งที่เราต้องทำใจเลยคือมันเป็น เมนูภาษาอังกฤษนะคะ เท่านั้นเอง เราก็ค่อยๆแปลไป นะคะ เรามาดูกล่องเครื่องมือค่ะ ในหนึ่งหน้าจอมันก็จะมีกล่องเครื่องมือนะคะ ที่เขาเรียกว่า Toolbox Toolbox เนี่ยหน้าตามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นกล่องเก็บเครื่องมือ ภายในกล่องเก็บเครื่องมือเนี่ย มันก็จะมี เครื่องมือเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้นะคะ อย่างเช่น เครื่องมือพวกนี้ก็เป็นเครื่องมือของกลุ่มคำสั่งที่เกี่ยวกับการเลือก selection นั่นเองนะคะ จะเลือกแบบไหนก็ต้องเลือกให้เหมาะกับงานที่เราจะทำนะคะ อันนี้นี่นะคะนี่ช่วงนี้สี่เหลี่ยมนี้ ตรงนี้เป็นกลุ่มเครื่องมือที่ ใช้งานเกี่ยวกับการวาด กับการตกแต่งภาพนะคะ วาดระบายตกแต่งลบ ปรับภาพให้สว่างมืดสดซีดนะคะทำให้เบลอทำให้คมชัด เหล่านี้นะคะ เรามาดูส่วนนี้สี่เหลี่ยมนี้นะ เป็นกลุ่มคำสั่งพิเศษที่ ใช้งานเกี่ยวกับการตกแต่งภาพนะคะอันนี้เทสีปรับ การไล่โทนสีดูดสีการพิมพ์นะคะประมาณนี้นะคะส่วนอันนี้ มือเห็นไหมคะนี่สองอันนี้นะ เป็นกลุ่มคำสั่งที่ใช้สำหรับการ ดูมุมมองของภาพนะคะ เลื่อนดูมุมมองภาพ ต่อไปอันนี้นะอันนี้เป็นกลุ่มคำสั่งในการเลือกสี foreground และ background เพื่อใช้ในการทำงานนะคะนี่ต่อไปถัดไปตรงนี้เป็นกลุ่มคำสั่ง Quick Mark นะคะอันนี้3ตัวนี้เป็นกลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการแสดงหน้าจอเต็มหน้าจอ มีเมนูไม่มีเมนูอะไรพวกนี้นะคะอันนี้เป็นกลุ่มคำสั่งของเขาหลักๆใหญ่ๆนะคะ ทีนี้ในหลักใหญ่เราก็มาดูย่อยๆว่า มันคืออะไรนะคะ เครื่องมือย่อยใน Toolbox นะคะ กลุ่มนี้ เป็นกลุ่มของ Selection นะคะ Marquee Marquee เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกพื้นที่เพื่อต้องการ โดยให้มีการเลือก โดยการคลิกเมาส์ค้าง ตรงรูปสามเหลี่ยม นะคะ เล็กๆด้านข้างของเครื่องมือเนี่ยค่ะมันจะมีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆด้านข้างของเครื่องมือถ้าสังเกตดีจะเห็นนะคะมันก็จะแสดงเครื่องมือทั้งหมดออกมาให้เราเลือกใช้นะคะ เนี่ยเอาไว้เลือกพื้นที่ ต่อไป move มันคือการเคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายอะไรเคลื่อนย้ายวัตถุอุปกรณ์ นะคะ อุปกรณ์อะไรอุปกรณ์บนภาพนะคะภาพไหนที่เราตัดแล้วแล้วเราต้องการจะเคลื่อนย้ายเราก็ใช้เครื่องมือ move tool ตัวนี้ในการเคลื่อนย้าย ภาพนะคะสมมติว่าจะเคลื่อนชิ้นส่วนนี้เราก็คลิกซ้ายค้างลากไป วางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะต่อไป Lasso ในกลุ่ม Lasso เนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่า Lasso Tool นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกพื้นที่การทำงานแบบอิสระโดยเริ่มจากพื้นที่ที่มาจากจุดเริ่ม ต้น วนไปถึงจุดสุดท้ายนะคะมาบรรจบ แล้วก็เลือก ใช้นะคะ เครื่องมือเหล่านี้เราต้องเลือกให้เหมาะกับ หน้างานของเรานะคะว่างานของเราเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมวงกลมหรือว่าจะใช้เฉพาะเจาะจงเราก็เลือกนะคะให้ถูกกับงานเท่านั้นเอง อันนี้ Magic Wand Magic Wand เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้เลือกพื้นที่ที่มี สีโทนเดียวกัน นะคะหรือคล้ายๆกันน้ำหนักสีไล่ๆกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกพื้นที่ ได้กว้างขวางมากขึ้นนะคะ ต่อไป Crop Tool Crop Tool นี่เป็นเครื่องมือที่ ใช้ในการ ตัดภาพ นะคะเฉพาะเจาะจงเลย สมมติว่าภาพมันใหญ่แล้วเรามีพื้นที่เกินเงี้ยเราจะตัดเท่านี้เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้มาตัดเฉพาะเจาะจงเอานะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวนี้ Slice Tool เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตัดรูปภาพออกเป็นชิ้นเล็กๆส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ กับการสร้างเว็บนะคะพวก HTML ต่างๆพวกนี้สร้างงานขึ้นไปบนเว็บ นะคะ ต่อไป Healing Brush Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการลบจุดบกพร่อง นะคะเช่นมีสิวเราจะลบสิวออกยังไงให้หน้าเนียน เราก็ใช้เครื่องมือพวกนี้ค่ะ ในการลบ ข้อจำกัดคือพื้นที่มากพื้นที่น้อยแล้วแต่เพราะว่าเครื่องมือพวกนี้สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนะคะอันนี้ Red Eye Tool ก็คือการลบตาแดงนั่นเองภาพสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราเอากล้องไปถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดตาแดงบนภาพของเรา บนรูปของเราบนตาเรานั่นเองนะคะเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยในการลบ ตาแดงออกก็จะสวยงามแล้วนะคะ ต่อไป Brush Tool Brush Tool ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดระบายก็คล้ายๆเขาก็จะจำลองมาคล้ายๆกับพู่กันที่เราใช้ วาดกับกระดาษนะคะดินสอก็ใช้เขียนกับกระดาษนั่นเองก็คุณลักษณะคล้ายๆกันเส้นก็จะนุ่มนวลหน่อยสำหรับ พู่กันส่วนดินสอก็จะเป็นเส้นที่ขอบคมนิดนึงนะคะก็การใช้งานก็คล้ายๆกันในการวาดรูปนั่นเอง วาดวิวทิวทัศน์บ้านต้นไม้อะไรก็สามารถใช้ได้นะคะทีนี้ มาดูตรงนี้ค่ะ Stamp Stamp คือตัวปั๊ม พูดง่ายๆนะคะ Clone Stamp Tool กับ Pattern Stamp Tool เป็นลักษณะการใช้เหมือนกับตายางอะค่ะคอยปั๊มนะคะก๊อปพื้นที่สมมติว่าเราจะก๊อปพื้นที่ตรงนี้เนี่ยหัวหมวกอันเนี้ยเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ในการปั๊มดูดมันก่อนแล้วก็เอาไปวาง ในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ว่ามันต้องใช้แป้นALT Alternate ตัวนี้ค้างไว้เพื่อช่วยให้มัน จำค่าให้เรานะคะHistory Brush Tool นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการลบรอยวาดภาพและการระบายสีเราวาดไปแล้วเราอะไรไปแล้วเราอยากจะลบเราก็มาใช้ตัวนี้ ช่วยในการลบนะคะเครื่องมือพวกนี้ ทีนี้มันก็จะ มี History Brush แล้วมันก็ต้องมี Eraser ใช่ไหมคะ Eraser คือยางลบนี้ตรงตัวเลยสามารถลบพื้นที่ลบเส้นลบสีลบ ส่วนต่างๆรูปภาพอะไรได้หมดนะคะ ยางลบตรงนี้ Gradient นะคะ Gradient ต่างๆ Linear Gradient Tool อันนี้นะคะ กลุ่มนี้เป็นการระบายสีภาพโดยไล่เฉดสี อันนี้นะ โดยไล่เฉดสีตามต้องการ แล้วก็เลือกเฉดสีที่เราต้องการ แล้วเขาก็มีมาตรฐานเฉดสีให้เราด้วยนะคะ เราก็สามารถ เลือก แล้วก็ไล่เฉดสี อย่างเช่น ช่วงกลางคืน ไล่จากสว่างก็คือสีขาวไปหามืดคือสีดำลักษณะนี้ Paint Bucket คือการเทสี เทสีก็คือสีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการไล่โทนสีใดๆทั้งสิ้น เลือกสีไหนได้สีนั้น เหมือนเนี่ยเทสีเหลืองนะคะ เลือกกระป๋องสีเลือกสีเหลืองเทฟึดได้อย่างนี้เลย นะคะ ไม่มีการไล่โทนสีให้กับเรา นะคะสำหรับเครื่องมือตัวนี้ ต่อไปเครื่องมือชุด Blur Tool อันนี้ blur คือปรับภาพเบลอปรับภาพคมชัดสามเหลี่ยมนะคะSmudge Tool ตัวนี้คือการเกลี่ยสีนะคะ เกลี่ยจากสีเดิมที่มีแล้วก็เกลี่ยออกไปเหมือนอันนี้ค่ะ เราเกลี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกไปมันก็จะเป็น ไปตามนิ้วเราเลยนะคะ ตัวนี้อันนี้คือการปรับภาพนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องมือชุดนี้ เครื่องมือชุดนี้เป็นชุดของการปรับภาพสว่างมืดสดซีดนะคะEyedrop Tool ตัวนี้เป็นการ เลือกเพื่อปรับภาพให้สว่างช่วงไหนหน้ามันมืดหรือว่า ช่วงไหนมันมืดไปคล้ำไปอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ปรับภาพให้สว่างมันก็จะเป็นสีขาวๆสว่างเหมือนแดดจ้านะคะ ส่วน Blur Tool เนี่ยก็จะทำให้ภาพมืดมืดลงมืดครึ้มลงนะคะ Sponge เนี่ยเขาพิเศษหน่อยเขาก็จะปรับได้ทั้งสดทั้งซีด ถ่ายภาพกิ่งไม้มาภาพกิ่งไม้ไม่สดเลย เราก็ใช้ sponge เนี่ยขัดให้มันสดขึ้นนะคะหรือมันสดไปเราจะปรับให้ซีดลงก็ได้นะคะ ภาพตรงนี้ต่อไป Path Selection เป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ในการโยกย้าย ปรับแต่งเส้น path นะคะที่เราใช้ปากกาลากไปแล้วเงี้ยกำหนดจุดลากแล้วก็ ใช้ในการโยงใย นะคะโอ้ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นการพิมพ์มันพิมพ์ลักษณะแนวนอนแนวตั้งนะคะแบบทึบแบบโปร่งใสมีหลายลักษณะ เราต้องดูถ้าแบบทึบเนี่ยมันจะใส่สีได้สีเดียว ส่วนแบบประโปร่งๆเนี่ยสามารถใส่สีได้สองสี เมื่อออกแบบแล้วก็จะทำให้ดูสวย สวยงามมากนะคะPen Tool ตัวนี้เป็นปากกา ปากกาใช้กำหนดจุดวาดเส้นนะคะวาดเส้นต่างๆ เพื่อที่จะทำเป็นภาพเวกเตอร์นะก็จะใส่เครื่องมือพวกนี้ช่วย Pen คือกำหนดจุดนะคะ Freeform Pen คือลากอิสระ Pen บวกก็เพิ่มจุด Pen ลบก็ลบจุดที่เราเพิ่มออกไป จุดที่เสียหายเราก็ไม่เอาเราไปคลิกลบออกไป Convert Point Tool ก็คือการบิดภาพให้โค้ง บิดเส้นให้โค้ง ให้ โค้งเข้าโค้งออกบิดเบี้ยวไปตามลักษณะงานที่เราต้องการนะคะ อันนี้ Shape Tool Shape Tool ตัวนี้มันเป็น shape ที่มีหลายลักษณะ อันนี้แบบสี่เหลี่ยม อันนี้แบบสี่เหลี่ยมที่มีมุมโค้งนะคะ อันนี้เป็นวงกลม polygon ก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยม มันสามารถเป็นสามเหลี่ยมได้แปดเหลี่ยมได้หกเหลี่ยมได้ห้าเหลี่ยมได้ แล้วแต่เรากำหนดนะคะ Line Tool เนี่ยมันเป็นการสร้างเส้น จะสร้างแนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้ ก็โอเค แล้วแต่เราจะสร้างให้หนาให้บางได้ ใส่สีได้หมดนะคะ Custom Shape มันเป็น shape ที่มีการออกแบบมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกใช้ได้เลย อันนี้สะดวกดีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเครื่องมือตัวนี้ Note กับ Audio นะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เตือนความจำของเราสำหรับโน้ตนะคะ บันทึกโน้ตย่อย บันทึกเสียงได้ด้วยนะคะสมมติว่าเราลืมเราก็บันทึกเสียง เอ๊ะวันนั้นเราพูดอะไรไปอย่างเงี้ย เราก็คลิกปุ๊บมันก็จะได้ยินแหละนะคะ ลักษณะนี้ อันนี้ eyedropper คือตัวดูดสี สมมติว่าครูอยากจะเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีเหลืองครูก็คลิกเลือกตัวนี้ แล้วมาดูดปุ๊บไป มันก็จะเป็นสีเหลืองทันทีเลย เราก็มาเทตรงนี้นะคะ สามารถไปดูดสีได้ สีแก้มหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งสีชมพูสวยดีแล้วก็ไปดูดของเขามานะคะ แล้วก็มาเทที่เราอะไรอย่างเงี้ย ไปดูดสีมาตรฐานมาใช้นะคะสำหรับอันนี้ ทีนี้ต่อไป Hand Tool Hand Tool คือเครื่องมือในการที่ใช้เลื่อนขยายเขาเรียกอะไร เลื่อนภาพดูนะคะ จะคู่กับซูม ซูมเขาก็ขยาย สามารถขยายและย่อภาพได้นะคะ ลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้คือ foreground และ background ก็เป็นการเลือกปรับสี เลือกเปลี่ยนสี เพราะว่า foreground ก็จะใช้กับเครื่องมือบางเครื่องมือ background ก็ใช้กับบางเครื่องมือ และก็สามารถใส่สีตัวพิมพ์ได้ด้วย <coughs> นะคะ ส่วนตัวนี้ jump to image ready ก็หมายความว่าเราใช้งานที่ Photoshop อยู่ เราอยากจะไป image ready เราคลิกปุ๊บไป โปรแกรมก็ทำการรันให้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเปิด start อะไรมากมาย เหมือนเป็นลัดไปเลย ต่อไปเรามาดูแถบกำหนดรูปแบบของเครื่องมือก็คือ Option Bar นั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อเราเลือกเครื่องมือเมื่อสักครู่นี้เครื่องมือตัวใดตัวหนึ่งมา Option ประจำตัวก็จะแสดงให้เราเห็นเพื่อที่จะได้ปรับค่าได้นะคะ เท่านั้นเอง ทีนี้มาดูที่ Palette นะคะ การทำงาน palette เขาก็มีหลายแบบด้วยกัน palette แรกเลยแบบมาตรฐานเลยที่เอามาให้ดูในที่นี้ก็คือ palette Navigator ตัวนี้นะคะ เมื่อเราเปิดภาพใดก็มาขึ้นมาก็ตาม ไอ้เจ้า palette Navigator เนี่ยมันก็จะแสดงผลของภาพนั้น ตรงนี้เป็นตัวเลื่อนนะคะ ถ้าเลื่อนไปทางขวาภาพมันก็จะซูมออกมานะคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดของภาพได้มากขึ้น เห็นแม้กระทั่งจุดพิกเซลของภาพด้วยนะคะ ส่วน Info เนี่ย เป็น palette ที่ใช้ในการแสดงค่าสี นะคะ ขณะที่เรากำลังเลื่อนเมาส์ว่าตอนนี้สี อยู่ที่จุดไหนแล้วสมมติว่าคุณเลื่อนมานี่ปุ๊บ RGB มีค่าสีเท่าไหร่ก็จะบ่งบอกเราเลยนะคะ เราก็จะรู้ค่าสีของเขา ค่าสีของภาพนั้นๆนะคะ ต่อไปเป็น Palette Color Palette Color เนี่ย <coughs> เป็นการเลือกสีที่จะใช้ในการทำงานนะคะ RGB Color เห็นไหมคะ จะเน้น RGB Color เป็นหลัก Palette Switcher มันเป็น Palette ที่มีสีเฉพาะเจาะจงให้นะคะ สามารถลดสามารถเพิ่มสีได้ตามต้องการ ต่อไป เป็น Palette Style นะคะ ตรงนี้เป็นสไตล์ที่เรา สามารถเลือกใช้ได้ มันเป็นสไตล์มาตรฐานนะคะ แล้วแต่เราชอบ แล้วแต่งานที่เราจะใส่ โดยที่ไม่ต้องไปสร้างเองก็มีให้เลือกนะคะ อันนี้สำคัญ Palette History เนี่ย นะคะ Palette History เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกการทำงานที่เราทำงานมาทั้งหมดทีละขั้น สมมติว่าเราทำงานไป10ขั้นแล้ว เราเกิดข้อผิดพลาดเนี่ย เราจะย้อนเนี่ย เราไม่สามารถย้อนได้ในตัวโปรแกรมหรือว่าตัวคำสั่งนะคะ หรือตัว control ใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันจะย้อนได้ครั้งเดียว แต่ History เนี่ยจะสามารถช่วยให้เราย้อนการทำงานได้หลายครั้งจนกระทั่งย้อนไปถึงการเปิดภาพเลยก็ได้นะคะ ส่วนไอ้ action ตัวนี้ค่ะ มีหน้าที่ไว้เก็บคำสั่งการทำงานอัตโนมัติของเรา นะคะ เป็น palette เช่นกัน เรามาดู palette layer อันนี้สำคัญสุดๆนะคะ มันสามารถ บ่งบอกว่าเราทำงานไปกี่ layer แล้ว สามารถทำภาพซ้อนภาพได้ โดยที่เราไม่ต้องแก้ไขเยอะนะคะ มัน สามารถสร้างขึ้นมาได้ ลบออกได้ เปลี่ยนชื่อได้นะคะ ใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วย Palette Layer นี่ดีมากนะคะ เดี๋ยวเวลาที่ลงมือปฏิบัติแล้วเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เราดูเนื้อหา นะคะ ความสามารถของมันไปก่อนนะคะ แล้วมันยังมี Palette Channel นะคะ Palette Channel เนี่ยมีหน้าที่ ของมันเนี่ยนะคือการย้าย แยกสีของภาพออกตามประเภท ที่ได้มาที่ได้ภาพมานะคะ Palette Path จะใช้ในกรณีที่เราวาดภาพเองที่ใช้ Pen Tool ในการวาดหรือตกแต่งภาพเป็นพิเศษนะคะPalette Path ก็จะช่วยเราได้ นะคะประมาณนี้ ทีนี้การเปิดปิด Palette เนี่ย เปิดปิดได้ที่ไหน สมมติว่ามันหายไปหรืออะไรไปนะเราก็ไปที่เมนู Windows นะคะจากตัวโปรแกรมมี เมนู Windows เราก็เลือกเลยนะคะมี History หลักๆนะคะจะมี History Layer Navigator Option Style แล้วก็ Tool ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี Color ด้วย นะคะสามารถเรียกได้ถ้ามีติ๊กถูกแสดงว่ามันจะแสดง มันมีมาแล้วแต่ถ้าอย่างเงี้ย Color ไม่มีอย่างเงี้ย ทำยังไงเราก็ต้องมา คลิกที่ Windows แล้วก็ติ๊ก มันไปให้เกิดเครื่องหมายถูกมันก็จะแสดง Palette Color ให้เราอันไหนที่ไม่มีติ๊กถูกมันจะไม่แสดงให้เรานะคะ การแยกและรวม Palette อย่างเมื่อสักครู่นี้ Palette มันมีหลายตัวถูกไหมคะสามารถแยกและรวมได้ นะคะ เรามาดูสรุปท้ายบทของเรา เกี่ยวกับ เริ่มต้นที่เราจะเรียนรู้ Photoshop กันเลยว่าเราได้อะไรไปบ้างนะคะบทนี้เรา จะบ่งบอกหรือเป็นการเรียนรู้ เพื่อที่จะรู้จักตัวโปรแกรมหน้าตาของมันองค์ประกอบของมันว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะคะความสามารถของโปรแกรมทำอะไรได้บ้างติดตั้งยังไงส่วนประกอบ การใช้ส่วนประกอบต่างๆในโปรแกรมยังไงนะคะ อันนี้คือบท ที่ เราต้องรู้เกี่ยวกับ ตัวหน้าตา Photoshop ของเรานะคะหวังว่าทุกคนคงจะ เข้าใจ นะคะในเนื้อหาตรงนี้มากยิ่งขึ้นจากการเรียนบทเรียนนี้แล้วนะคะเดี๋ยวบทเรียนหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะโอเควันนี้เรา จบบทเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ